พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ผมขอเล่าเรื่องความเป็นมาที่สร้างโครงการนี้ โครงการนี้เป็นโครงการสุดท้ายของผมที่ผมจะสร้างขึ้นมาเพื่อส่วนรวมและเพื่อประเทศชาติ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องส่วนตัวด้วยครับทำไมถึงเรื่องส่วนตัว เพราะผมอยากจะฝากชื่อไว้ก่อนตายว่า ผมได้สร้างสิ่งอะไรไว้ที่เกิดประโยชน์ให้กับสังคมขึ้นสวนสยามสร้างมา 40 ปี ผมต่อสู้มา มีทั้งล้มละลาย แล้วก็เกือบจะเอาตัวไม่รอด แต่ด้วยบางอย่างลูกน้องผมเก่ง ช่วยดิ้นรนให้จนสามารถหลุดพ้นจากการล้มละลาย มาเป็นที่นิยมของประชาชนทั่วโลกทั่วประเทศ ตอนนี้หลังจากสวนสยามเนี่ยอยู่ตัวแล้ว ลูกๆที่บริหารอยู่ก็โตแล้ว ผมก็วาระสุดท้ายว่า ผมจะทำอะไรสักสิ่งหนึ่งที่จะฝากไว้ให้ในสังคม และก็ฝากไว้ให้ประชาชนชาวโลกรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังมีของดีหลายๆจังหวัดที่เราส่งเสริมกันมานานแล้ว แล้วก็ส่งเสริมเป็นระยะระยะระยะนะมันก็เป็นที่ดีมาก เนื่องจากว่าเรายังไม่มีสถานที่ที่จะเป็นที่จำหน่ายถาวรก็มีบ้างแหละครับสินค้าโอท็อปหรือสินค้าทั่วไปที่ประชาชนชาวไทยเรารากเหง้าเราอยู่ที่ต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยว่างจากการทำนามาก็พยายามที่จะสรรจัดสรรของที่มีประโยชน์ในท้องถิ่น ให้มาเปิดประโยชน์ไม่ว่าเป็นเสื้อผ้าทอผ้าไม่ว่าเป็นกระเป๋าไม่ว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้มากลายเป็นขนมละพัฒนาถึงขนมแล้วพัฒนาถึงเรื่องของสัตว์น้ำเรื่องของปลากระป๋องปลาดีๆจากน้ำทะเลที่ไม่รู้ทำอะไรก็ทำเป็นของแห้งใส่กระปุกกระเป๋ามาแล้วสินค้าหลากหลายชนิดที่ยังขายอยู่ในตลาดเนี่ยก็มีจำหน่ายอยู่เป็นบางกลุ่มผมก็ตัดใจสินใจบอกกับธนาคารกรุงเทพว่าผมจะขอเงินก้อนสุดท้ายที่ตรงนี้ถ้าไม่ได้ก็เอาไปเลยครับเพราะว่าที่เรามันขึ้นราคาทุกวันผมจะขอเดิมพันด้วยที่ดินตรงนี้นะถ้าไปไม่รอดธนาคารก็ยึดไปก็แล้วกันผมไม่ให้ฟ้องร้องหรอกยึดไปเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าศึกษาโครงการมาแล้วเนี่ยมันเกือบเจ๊งตัวแห่งครับทำสินค้าโอท็อปที่เขาขายทั่วไปไม่ว่าจะเป็นพัทยานครปฐมหรือหัวหินหรือสิ่งหนึ่งที่ไหนๆเนี่ยมันขาดทุนหมดนะเจ๊งหมดทำไมถึงเจ๊งแล้วทำไมถึงขาดทุนผมก็ศึกษาดูเพราะว่าส่วนใหญ่ทำเป็นฉากเราไม่อยากไปว่านะฮะเขาไม่จริงจังผมไปถามว่าทำไมไม่จริงจังเขาบอกว่าขาดการส่งเสริมขาดพันธมิตรขาดการประสานงานกับหน่วยราชการจึงทำให้โครงการนี้ไม่สำเร็จก็มาเจออาจารย์อ้ออาจารย์เล็กเขาบอกว่าโอเคงั้นโครงการนี้ทำเถอะอย่าไปน้อยใจเลยเดี๋ยวถ้าอาจารย์เล็กอาจารย์อ้อจะส่งเสริมให้เพราะว่าก็น่ามันน่าคิดนะครับว่าถ้าเราไม่ทำจริงไม่ช่วยตัวเองจริงแล้วเราจะให้ข้าราชการมาช่วยเราเนี่ยมันก็ไม่ถูกเราต้องมุ่งหน้าให้เข้มแข็งเราก่อนให้ข้าราชการส่งเสริมอย่างเดียวพอแล้วนะไม่ต้องไปถึงออกแรงอะไรเพียงให้กำลังใจพวกเราก็สามารถที่จะต่อสู้ไปได้แล้วถามว่าต่อสู้เพื่อใคร ต่อสู้เพื่อเศรษฐกิจของประเทศ ตอนนี้เศรษฐกิจของโลกตกต่ำมาก ใครก็ถามว่ามาเปิดตอนนี้คุณไม่กลัวเหรอครับ คุณชัยวัฒน์โรคระบาดเนี่ยมันยังไม่หยุดนะ มันยังเดินทางต่อ ผมบอกไม่เป็นไรหรอกครับโรคระบาดมันก็ระบาดไป ส่วนเราเองจะต้องตั้งต้นรวมเรื่องเศรษฐกิจมันเป็นปากท้องของประชาชน เราก็ต้องค่อยๆเอาไป ตอนนี้เศรษฐกิจแย่แล้วเราต่างคนต่างถอย มันก็แย่กันหมด เมื่อเศรษฐกิจแย่เราก็ต้องสู้ให้มันดีกว่าเก่า วันนี้ผมต้องขอขอบคุณครับท่านปลัดกทมที่ท่านเห็นความสำคัญในเรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นในเขตเมืองเขตนอกเมืองด้วยนะ ตอนนี้เป็นต่างจังหวัดด้วย วันนี้พันธมิตรต่างๆ ก็ให้ความร่วมมือเยอะที่ไม่กล่าวถึงเนื่องจากว่าเวลามีน้อยถ้ากล่าวถึงผู้ที่มาร่วมความสนับสนุนเยอะมาก แต่ต้องกล่าวถึงอีกคนหนึ่งครับท่านภาคแบงก์กรุงเทพที่กล้าเสี่ยงกับผม ผมบอกทางธนาคารนี่นั่งอยู่นี่นะ ขอยืนขึ้นหน่อยนะ บอกท่านไม่ต้องห่วงนะเงิน 3,000 ล้านนี่ยึดตรงนี้ไปขายได้ เพราะที่เขาติดกับผมข้างหลังนู้น <laughs> นี่เป็นจิตสำนึกของผมนะที่ผมจะตั้งใจทำอันนี้เป็นชิ้นสุดท้าย และผมได้สร้างศาลาบรรทรบุตรไว้ข้างหลัง ว่าถ้าทำความดีแล้วไม่ได้ดีก็ตอนเราตายไปแล้วให้เขามาไหว้กันแล้วกันนะตอนอยู่ไม่เป็นไร <laughs> นะเพราะว่ามัน85แล้ว อยู่ไม่ได้นานครับ ตอนนี้ก็ทายาทต้องขอเล่านิดหนึ่งครับ ลูกชายซึ่งเป็นประธานอยู่นะ ชื่อปูหรือวุฒิชัย ซึ่งเขาก็อยู่ในวงการไปช่วยสังคมอยู่ของไม่ว่าอยู่ในสังคมนุ่มสงบนี้นะก็อยู่สมาคมทั่วๆไป วุฒิชัยเหลืองมาเลิศอยู่การท่องเที่ยว อยู่เป็นกรรมการการท่องเที่ยวเป็นกรรมการหอการค้า เป็นตอนนี้จะเป็นประธานกรรมการศูนย์โลกแล้วนะกำลังแต่งตั้งเขาก็บอกว่าพ่อเอาเงินคนแก่ๆไปเก็บไว้กินก่อนไม่ดีหรือพ่อมาทำอย่างเงี้ยจะทำให้ลูกลำบากนะบอกลูกไม่ต้องห่วงหรอกความลำบากของมนุษย์เราเนี่ยนะมันต้องลำบากแต่ถ้าเรามีจิตใจช่วยผู้อื่นแล้วเนี่ยความลำบากเราน่าภูมิใจนะอันนี้เป็นที่น่าคิดแต่ เพราะมีหลายคนบอกว่าอาหารที่นี่ไม่อร่อยอาหารที่นี่ไม่ดีผมเลยเชิญเชฟเคนเป็นเชฟระดับโลกผมก็เชิญมาว่าเอาขอให้มาช่วยที่สวนยางหน่อยเถอะสวนยางไม่มีเงินจ้างมือระดับนี้นะครับแต่ว่าขอให้มันเป็นที่ปรึกษาโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรนะเชฟยินดีบอกว่าจะมาจัดให้เป็นครัวโลกเพราะว่านักท่องเที่ยวมานี่แล้วเนี่ยมากินอาหารไปสตรีทฟู้ดของไทยเราเนี่ยทางกทมบอกว่าเราได้ที่หนึ่งมาตลอดเราก็มีทางช่วยกทมหนึ่งใครเกะกะหนทางแล้วไม่มีที่จะไปขอให้มานี่เรามีตลาดนัดมีตลาดรับรองให้มารวมอยู่ในที่ที่เดียวแล้วนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่ต้องการกินของดีสตรีทฟู้ดราคาถูกก็มาที่นี่แต่สตรีทฟู้ดผมไม่ทำเหมือนชาวบ้านนะว่าทำแล้วแบบสกปรกผมก็เลยเชิญเชฟเคนมาเชฟเคนบอกว่าโอ้ยตลาดนัดนี่หมูอย่าไปไม่ต้องเชิญผมว่าผมระดับโลกระดับประเทศผมบอกว่าเอาละงั้นช่วยเราระดับโลกมาถึงประเทศถึงประชาชนชั้นล่างด้วยคนชั้นล่างได้กินของดีดีมั่งไม่ใช่ว่าเชฟต้องไปให้เจ้าสัวกินให้คนกินขอให้คนชั้นล่างที่สุดได้ทานอาหารอย่างดีด้วยท่านก็ดีครับวานบินจากมาเลเซียมาที่นี่เลยว่าให้มาแถลงข่าวแล้วได้ให้ประชาชนดูเดี๋ยวท่านอาจจะได้เปิดเผยได้ใจอันดับสุดท้ายนี่ผมไม่มีอะไรครับผมขอบคุณท่านบริหารที่ช่วยในงานนี้ทั้งคืนเมื่อคืนนี้อาจารย์เล็กอาจารย์อ้อแล้วก็พนักงานทุกคนขอบคุณท่านปลัดเจ้าหน้าที่พนักงานของรัฐและก็หน่วยงานของรัฐ หน่วยงาน FME เห็นว่ามีสินค้าเยอะหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานที่ผมไม่เอ่ยถึงนะถือว่ามาแล้วกันเพราะว่าผมเองงงๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทั้งคืนก็อัดกันอยู่ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมฟังในวันนี้มีอะไรก็ขอฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนและพันธมิตรทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับในนามของตัวแทนบริหารโครงการบางกอกเวิลด์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากรู้สึกอบอุ่นมากที่วันนี้ทุกท่านได้มาร่วมงานกันอย่างคึกคักนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็มีความตั้งใจที่จะเดินหน้าอย่างเต็มที่นะในการสร้างความสุขรอยยิ้มให้กับลูกค้าของเราและคนไทยทุกๆคนนะหลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าบางกอกเวิลด์คืออะไรนะบางกอกเวิลด์คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีความสร้างสรรค์และร่วมสมัยที่นี่จะเป็นแหล่งรวบรวมนะสินค้าและบริการนะดีที่สุดของกรุงเทพอะไรที่ทำให้เราแตกต่างนะครับก็กลยุทธ์ทางการตลาดของเราคือ The Best of Amazing Bangkok นะครับก็คือรวมที่สุดของความเป็นกรุงเทพไว้ที่นี่นะเราตั้งใจที่จะรวมสินค้าและบริการนะครับกิจกรรมสินค้าทุกรูปแบบนะครับรวมไว้ที่นี่ด้วยความที่ว่าเราต้องการให้บางกอกเวิลด์ของเราเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของคนกรุงเทพนักท่องเที่ยวทุกๆคนเราเองเรามีโซนสำคัญมากมายเช่นอาคารบางกอกดินเนอร์เธียเตอร์นะครับซึ่งเป็นศูนย์การแสดงศูนย์การประชุมแล้วก็ศูนย์การจัดกิจกรรมนะครับซึ่งรองรับผู้ประชุมมากกว่า 2,000 คนอาคารหลังนี้ตั้งอยู่ด้านหลังของตึกนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากอาคารเฉลิมไทยหรือจะเป็นอาคารเฉลิมกรุงนะซึ่งเราตั้งชื่อว่าบางกอกเวิลด์ฟู้ดฮอลล์อาคารหลังนี้จะรวบรวมอาหารตั้งแต่ระดับสตรีทฟู้ดจนถึงระดับภัตตาคารและนอกจากนี้เรายังมีโซนตลาดน้ำตลาดนัดที่รวบรวมร้านค้ามากกว่า500ร้านค้าอยู่ด้านหลังของโครงการจริงๆตลาดนัดเนี่ยเราเองจะเป็นการเพิ่มพื้นที่การขายให้กับผู้ค้ารายย่อยเป็นการสนับสนุนกทมในการจัดพื้นที่ให้กับหาบเร่แผงลอยซึ่งตอนนี้ยังต้องการพื้นที่ขายอยู่บางกอกเวิลด์จะเป็นแหล่งเป้าหมายของนักท่องเที่ยวทั่วไทยและชาวต่างชาติที่มีเวลาไม่มากให้มาเที่ยวที่นี่ที่เดียวครบจบทุกความสุขนะครับในการนี้เองเรามีความพร้อมในการก่อสร้างมากถึง 80% แล้วแล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพูดคุยกับพันธมิตรได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานครธนาคารออมสินธนาคารกรุงเทพมาพัน SME ทางสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพนะครับการไฟฟ้าผ่านฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะในการนี้เองทางโครงการได้รับพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้านะครับจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับในการเสด็จเป็นองค์ประธานมาเปิดโครงการในวันที่ 22 พฤศจิกายนก็ยังไงอยากจะขอเรียนพี่ๆสื่อมวลชนและพันธมิตรทุกท่านอีกครั้งในวันที่ 22 นี้สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านในการให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ท่านชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศท่านอาชัยเหลืองอมรเลิศท่านปานมาศเทียนธนูแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนสื่อมวลชนที่เคารพรักในนามกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ว่ามอบให้ผมมาแสดงความยินดีกับท่านชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศเปิดตัวโครงการที่สำคัญอย่างยิ่งนะเพื่อชาวกรุงเทพมหานครจากที่ท่านกล่าวมาพวกเราได้ยินแล้วในความเสียสละที่ยิ่งใหญ่เงิน 3,000 ล้าน 3,000 ล้านที่จะยอมทุ่มทั้งชีวิตเพื่อคนอื่นคนที่จะทำงานเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ยมันหาได้น้อยนะธนาคารกรุงเทพก็เห็นเล็งถึงความสำคัญว่า การทำงานเพื่อคนอื่นเนี่ยมันเป็นประโยชน์และมีคุณค่าต่อประเทศเราอย่างไร ก็ให้สนับสนุนโครงการนี้รวมทั้งธนาคารออมสินด้วย ก็ต้องขอขอบคุณส่วนหนึ่งที่เอกชนได้ช่วยเหลือคุณชัยวัฒน์แล้วก็ช่วยเหลือชาวกรุงเทพมหานครที่จะได้มีแหล่งสำคัญในการที่จะประกอบอาชีพ ไม่เฉพาะคนกรุงเทพมหานครเท่านั้น จากการกล่าวของคุณอัตชัยนะเราทราบแล้วนะครับว่าเราจะมีสินค้าจากทั่วประเทศลงที่นี่ แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งสำหรับคนทุกคนที่จะได้เกิดเราซบเซาจากโควิดมาหลายปีงานนี้เราได้เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเราจะมีสถาปัตย์ที่สำคัญยิ่งใหญ่ของกรุงเทพมหานครให้ทุกคนได้เห็นเมื่อมาเที่ยวที่นี่ ไม่ว่าจะมีสวนน้ำจากเดิมแล้วยังมีอาคารสมัยร.5 อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ป้อมมหากาฬสวนสามยอด แม้แต่อาคารเฉลิมกรุงหรืออะไรต่างๆของกรุงเทพมหานครที่เป็นสำคัญ ถ้าพี่น้องประชาชนมาเที่ยวที่นี่นะครับในอนาคตก็จะได้ซึมซับบรรยากาศของกรุงเทพมหานครทั้งกรุงเทพมหานครสำคัญที่สุดที่ท่านผู้ว่าชัชชาติต้องขอบคุณท่านชัยวัฒน์และทีมบางกอกเวิลด์ที่กรุณาให้ร้านอาหารของชาวกรุงเทพมหานคร แล้วก็สินค้าของชาวกรุงเทพมหานครได้มาเปิดตัวที่นี่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็ทราบนะครับของความลำบากของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครที่ค้าขายไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งอีกไม่นานนะครับพฤศจิกายนนี้ 22 พฤศจิกายนนี้ก็จะเปิดตัวเป็นทางการ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีความเตรียมตัวและผู้ค้าได้มาติดต่อกับทางทีมงานเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ในนามของกรุงเทพมหานครนะสนับสนุนเต็มที่นะในนามของท่านผู้ว่าชัชชาติจะสนับสนุนเต็มที่ไม่ว่าจะเรื่องวัฒนธรรมการศึกษานะครับเราก็จะจัดทีมนะครับมาช่วยกันทำให้ที่เที่ยวแหล่งนี้เป็นที่เที่ยวสำคัญที่สุดของกรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นที่บ่มเพาะอาชีพใหม่ๆ การเจริญเติบโตของพี่น้องไปด้วยกัน ต้องขอขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็จะเป็นพันธมิตรที่ดีนะครับกับบางกอกเวิลด์ตลอดไปขอบคุณนะครับท่านครับ
สวัสดีอีกครั้งเป็นทางการนะคะ ก็จริงๆแล้วในส่วนของธนาคารออมสินเราได้เข้ามาร่วมกับทางบางกอกเวิลด์นั้นตั้งแต่เดือนมีนาคม โดยการร่วมมือกับทางอาจารย์อ้อให้มาดูว่าในส่วนของธนาคารออมสิน ซึ่งท่านวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินท่านมุ่งเน้นในเรื่องของการเป็นธนาคารเพื่อสังคมอยู่แล้ว ในเรื่องของการหาแหล่งที่ทำมาหากิน หรือว่าการค้าขายเนี่ยค่ะให้กับพ่อค้าแม่ค้าเป็นเรื่องที่เราค่อนข้างจะมีความลำบากใจค่อนข้างเยอะนะคะเพราะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหาที่ขายไม่ได้ เรามีการคุยกับทางกทมนะคะกรุงเทพมหานคร แล้วก็อันนี้แหละค่ะที่บางกอกเวิลด์เนี่ยถือว่าเป็นจุดแหล่งที่สำคัญ ในส่วนของธนาคารออมสินนะคะเรามีมาตรฐานนะคะในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากโครงการยุวพักรักถิ่นเนี่ยทั่วประเทศ ตอนนี้มีสินค้าอยู่ประมาณ 3,500 รายการ ที่จะคัดเรื่องของมาตรฐานต่างๆเนี่ยเอามาให้ทางบางกอกเวิลด์นะคะเพื่อที่จะขายในระดับสากลต่อไปค่ะ วันนี้เราก็รู้สึกว่าขอขอบคุณทางบางกอกเวิลด์นะคะที่ให้ธนาคารออมสินได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมดีๆอย่างนี้ และอยากจะบอกว่าในส่วนของธนาคารออมสินเองนะคะเรายินดีสนับสนุนและเป็นพันธมิตรที่ดีของทางบางกอกเวิลด์ตลอดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.